รัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับชื่ออย่างเป็นทางการของประเทศลาวในขณะนี้ครับ
ตื่นตีสามกว่าเกือบเกือบตีสี่อ่ะ ก็เลยอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็
เมื่อก่อนสองห้าหนึ่งแปด ลงไปครับตอนนั้นชื่อของเขาก็คือเป็นราชอาณาจักรลาว
ก็นั่งสมาธิไปหนึ่งชั่วโมง ไอตอนนี้นั่งสมาธิ
มาเลเซียอะไรต่างๆนี่ครับอันนี้ก็คือเป็นภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถามว่าตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันพัฒนาการของประเทศต่างๆในในย่านนี้เป็นยังไงครับ ถ้ามองในภาพรวมแล้วก็ถือว่า เป็นประเทศที่ค่อนข้าง ค่อนข้างด้อยพัฒนา ด้อยพัฒนาค่อนข้างเกือบจะล้าหลังสุดของเอเชียของเอเชียในขณะที่ทางตะวันออกไกลทางจีนที่เคยล้าหลังมานานเป็นไงครับ พอเขาเปลี่ยนแปลงการปกครองมา โอ้โหจีนตอนนี้เป็นไงครับกลายไปเป็นมหาอำนาจที่สาสามารถที่อันดับสองของโลกฮะ ต่อสู้กับอเมริกาได้อย่างสบายสบายญี่ปุ่นเกาหลีฮ่องกงไปนะฮะไปไกลมากแล้วฮะ แล้วทางด้านเอเชียกลางนะฮะ จากอินเดียที่เป็นประเทศยากจนติดอันดับต้นๆของโลกตอนนี้เป็นไงนะเป็นคนละเรื่องคนละราวแล้วฮะอินเดียตอนนี้ก็พัฒนาไปไกลมาก ทางด้านเทคโนโลยีด้านอะไรสารพัดสารเพทั้งระบบการเมืองของเขาด้วย ถัดจากที่มีที่ที่ยังยากจนและมีปัญหาอะไรต่างๆมากมายก็อาจจะเป็นเหนืออินเดียขึ้นไปครับทางด้านอัฟกานิสถานอะไรพวกนั้นฮะ เอ่อใต้เอ่อตะวันตกอินเดียไปเป็นปากีสถานโอเคยังมีปัญหาด้านการเมืองอะไรต่างๆมากพอสมควร แต่คิดว่าเขาพอตั้งตัวได้เขาจะไปไกลอีกเช่นเดียวกัน ดินแดนที่ยังมีปัญหาและจริงๆมันไม่ควรจะมีปัญหาแต่มีคนมาสร้างปัญหา สร้างปัญหาให้มันก็คือแถวแถวตะวันออกกลางนะตะวันออกกลางแถวแถวแถวอิรักจอร์แดนแถวแถวนั้นยังมีปัญหาการสู้รบอะไรต่างๆเหล่านี้อยู่เนื่องจากอเมริกาครับมันใช้ตรงนี้เป็นเวทีที่สร้างความขัดแย้ง โบราณจนกระทั่งปัจจุบันนะฮะ
เออนั่น
ในทวีปเอเชียนี้
โอ้นั่นมันจะขายไง
ครับ มีอาณาจักร
สวยเลยล่ะ เอามาจากนางงาม
ที่ยิ่งใหญ่มีประเทศที่ยิ่งใหญ่อยู่สามประเทศเท่านั้นนะฮะ อันที่หนึ่งก็คือยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือจีน ครับ
เริ่มอ่านไม่ออก
อันที่สองก็คืออินเดียและอันที่สามก็คือเขมรครับเขมรก็คืออาณาจักรขอม
ไม่กินไม่ร้อนอ่ะ ค่ะนี่แหละหอพระแก้วมรกตเจ้า ปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วบ่แม่นวัดค่ะขึ้นชื่อว่าวัดต้องมีพระสงฆ์สามเณร
งาม งามมากๆ
เหมือนที่ที่นู่นเลยเก่าๆสวยเหมือนที่อะไรนะ นี้ ค่ะพนมค่ะ จะแบตมันจะหมด
งามไหมคะ
อาจารย์หันมาผมถ่ายให้
อ๋อ เอ้า หมดไปแล้วอ่ะกดกด กดที่ไอ้นั่น
ครับสวัสดีครับที่นี่คือหอพระแก้ว แห่งนครเวียงจันทน์ครับพระแก้วมรกตเคยประดิษฐานอยู่ที่นี่สองร้อยกว่าปี แล้วก็ท่านก็มีอันต้องไปอยู่ต่างประเทศครับตรงๆเลยก็คือไปอยู่ที่ประเทศไทยครับในสมัยที่พระเจ้ากรุงธนบุรี ยก ส่งกองทัพมายึดครองนครนครเวียงจันทน์ครับก็ไปอยู่ที่ประเทศไทยสองร้อยกว่าปีครับ ทุกวันนี้ชาวลาวก็ยังถือว่า พระแก้วมรกตนั้นยังอยู่ในจิตใจที่ยอมรับนับถือของชาวลาวมากระทั่งทุกวันนี้ครับ ฉะนั้นตรงนี้คือหอ ที่เคยประดิษฐานแต่ละชาตินะฮะอย่างคนลาวในชาติลาวในตัวตนของเราเป็นชาติถือว่าวัฒนธรรมค่อนข้างอ่อน โดนกลืนได้ง่าย ยกตัวอย่างง่ายๆ ใกล้ใกล้เคียงได้กันว่าคนลาว ชอบที่จะดูทีวีจากเมืองไทยอย่างนี้เป็นต้นถ้าเป็นเวียดนามไม่มีทางฮะไม่มีทาง แล้วชาติที่วัฒนธรรมอ่อนเนี่ยมันจะถูกกลืนทางด้านวัฒนธรรมได้ง่าย เหมือนที่ลาว ชาวลาวอาจจะเป็นบรรพบุรุษของของคนไทยด้วยนะฮะเคยมีอาณาจักรที่น่านเจ้า แล้วก็ถูกจีนลุกรานหลายครั้งหลายครั้ง จีนในบางครั้งก็อ่อนแอมากนะฮะรบพุ่งกับลาวมาหลายครั้งผัดกันแพ้ผัดกันชนะ สุดท้าย จีนใช้นโยบายที่เขาใช้ได้ผลมาตลอดก็คือใช้นโยบายกลืนชาติ กลืนชาติและกลืนน่านเจ้าได้สำเร็จ แต่จีนใช้นโยบายนี้กับกับทิเบตไม่ไม่สำเร็จนะฮะใช้นโยบายอันนี้กลืนชาติเนี่ยนะกับกับคนเวียดนามก็ไม่สำเร็จ นโยบายอย่างหนึ่งที่จีนใช้มาโดยตลอด ย้อนหลังไปนับพันพันปีนะอันที่หนึ่งก็คือเรื่องกลืนชาติอันที่สองก็คือเรื่อง เอ่ ลบประวัติศาสตร์เก่าของชนชาติที่ตัวเองเข้าไปครอบครองแล้วสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ สร้างประวัติศาสตร์ใหม่เช่น สั่งเคยสั่งทำลายเผาหนังสือประวัติศาสตร์ของเวียดนามหมดทั้งประเทศ แล้วก็เอาลัทธิเต๋าเล่าเจื้ออะไรมาเผยแพร่ แล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่สุดท้ายจริงๆก็คนเวียดนามมีวัฒนธรรมแข็งมากๆเขาไม่ยอมรับไม่ยอมรับแล้วเวียดนามก็จะถือความเป็นชาติมาได้ แต่น่านเจ้าไม่เหลือฮะไม่เหลือ เพราะฉะนั้นลาวคนลาวนี่โดยทั่วไปสภาพทั่วไปก็วัฒนธรรมค่อนข้างอ่อนเกาหลีนี่แข็งญี่ปุ่นแข็งทิเบตแข็งเวียดนามแข็งของไทยนี่ก็ค่อนข้างอ่อนค่อนข้างอ่อน ครับ
ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ร้านอาหารนะภัตตาคารภัตตาคารหรูหรีที่สุดในเมืองเวียงเวียงอะไรนะวังเวียงอ่าอยู่กลางถนนข้าวสารของวังเวียงเลย
วังเวียง
เขาลือว่าอร่อยมากเดี๋ยวต้องลองชิมดูว่าอร่อยจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาลือไปงั้นเอง เชื่อถือไม่ได้เราต้องพิสูจน์
ไม่พี่นั่งไม่ใช่จานวานอาจารย์ถ่าย
แล้วด้วย
เอาพี่นั่ง เอก นั่งนี่
นั่งทำ
ตอนแรกเนี่ยน้ำกินแล้วตอนแรกเนี่ยน้ำกินแล้ว
ไม่ใช่นะมันพร่องเพราะน้ำต้องทำน้ำดื่มมันพร่อง น้ำแพงน้ำแพง
บ้างคะคุณยายเมื่อคืนนอนที่วัง
อ๋อ
ซ้ายมือนี่แหละค่ะจะ
เวียง
ดีมากค่ะ
เป็นเทือกเขาวังเวียง ถ้าเราล่องเรือมาชมวิว
อากาศ อากาศ
ดีมากอากาศดีมากวิวก็สวย
ทิวทัศน์นี่เห็นไหมคะเทือกเขาลูกนี้
วิวก็
ต่อต่อกันไปทั้งหมดเลย
กินก็ดี
ที่พักโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
นี่แหละบรรยากาศตอน
ที่พักโอเคนะคะ
ค่
เช้า
บรรยากาศเพื่อนร่วม
ะ
ค่ะ
ทีม
ดีมาก
แต่ว่าภูเขาที่ยาวที่สุดอยู่ประเทศลาวจะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นตอนเช้าของวันที่
เรียกว่าสาย
สิบสอง ครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งครับห่างจากวังเวียงขึ้นมาทางเหนือประมาณสัก เดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงครับตรงนี้เป็นหมู่บ้านที่ชาวบ้านเขาเอาน้ำมันเลียงผามาขาย แล้วตรงนี้เป็นภูเขาหินปูนที่มีความสลับซับซ้อนสวยงามมากครับอากาศเย็นครับผมเข้าใจว่าตอนนี้น่าจะประมาณ สิบแปด หรือ สิบเก้า องศา อากาศดีบริสุทธิ์ ลมหนาวโชยมาอ่อนๆครับ เป็นธรรมชาติ ของประเทศลาวครับของประเทศลาวที่จะเป็นอยู่ในเส้นทางที่จะขึ้นเหนือไปหลวงพระบางงดงามมากครับ
สวยมากทะเลหมอก
ลูกทัวร์บนหนาวใกล้หนาว พอดีอากาศดี อันนี้เป็นเขาเพียงฟ้าเด้อ
ครับวันนี้เอ่อ ขณะนี้เอ่อบ่ายสามโมงของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับขณะนี้เราได้มา เยี่ยมชมวัดวิชุนราชครับที่อยู่ในเป็นวัดที่เก่าแก่มากครับอยู่ในเมืองหลวงพระบาง ที่อยู่เบื้องหลังของผมเนี่ยนะครับเป็นเป็นเป็นเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์เก่าแก่รูปแตงโมผ่าซีกครับ ซึ่งสร้างในสมัยพระเจ้าวิชุนราชครับซึ่งครองเมืองหลวงพระบางอยู่ในราวปี สองพัน เศษๆครับ สองพัน เศษๆนะครับ และทางด้านขวามือของผมนี่ครับเป็นโบสถ์ ซึ่งทางชาวหลวงพระบางเรียกว่าสิมครับชาวลาวเรียกโบสถ์ว่าสิม สิมนี้มีรูปทรงที่ค่อนข้างแปลกครับตัว ตัวด้านบนนะด้านบนด้านบนที่เป็นตัวอาคารหลังคาเนี้ยเป็นรูปทรงแบบไทยลื้อ แต่สถาปัตยกรรมด้าน ด้านที่เป็นประตูก็ดีเป็น หน้าต่างก็ดีเป็นสถาปัตยกรรมแบบเชียงขวาง เชียงขวางก็คือเป็น เป็นเมืองเอกเมืองหนึ่งของลาวครับอยู่ทางทิศตะวันออกของหลวงพระบางเพราะฉะนั้น สิมของ ของวัดวิชุนราชเนี่ยนะครับของวัดวิชุนที่รู้จักกันดีในนามของวัดวิชุนนี่ก็มีลักษณะผสมผสานระหว่างศิลปกรรมแบบไทยลื้อและเชียงขวาง ครับผม
ขอบคุณค่ะวัดวิชุน
เนี่ยอันนี้ตัวเองเหมือนอย่างนี้
นะคะด้านใน
หนึ่งอันสองอันสามอันอาจจะถึงสามสี่สิบอันแล้วแต่หรือว่ารวมในครอบครัวอันเดียวกันแล้วมาทำเป็นขันคุปีตรงนี้
อุโบสถของวัดวิชุนแล้ว
ก็ใส่เจ็ดสิบอัน ใส่เจ็ดสิบถ้าเจ็ดสิบต้องใส่เจ็ดสิบเอ็ดหรือเจ็ดสิบสอง อ่าเรียกว่าขันคุปี
พี่ธง ที่วัดนี้เป็นอย่างไรบ้างมีทัศนะพี่ธง
วันนี้ศิลปะ
เสริมบารมีอย่างอื่น
ล้านช้าง
นะคะเพราะฉะนั้นวัดอื่นไม่มีมีแต่วัดนี้เท่านั้นเรียกว่าขันคุ
พระพุทธรูปก็จะ มีเกศ
นะคะ
แล้วก็มี
เพราะฉะนั้นถ้ามาตรงนี้แล้วมาเวียนเทียนพระพุทธรูปก็คือเดินไปทางซ้ายมือมือขวาหันเข้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปก็คือซ้ายมือนะคะ
ฉัตรอยู่เบื้องบน หูยานคิ้วโก่งหน้าผากกว้าง คาง มน สวย
เวียนเทียนเข้ามาเลยค่ะ
สวยแล้วเป็นอย่างไรบ้างดูแล้วประทับใจไหมมีอะไรที่เชื่อมโยงกับไทยบ้าง
ดูแล้ว ไม่ผิดเพี้ยนจากรูปลักษณ์ที่ที่ควรจะเป็น ถ้าเป็นวัดไทยก็จะแปลกออกไป สร้างแบบ
แล้วหลวงพระบางนี่จะแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือให้สังเกตพระพุทธรูป
เหมือนตามใจฉันมากกว่าเป็นศิลปะผสม แต่อันนี้เป็นศิลปะที่แท้จริงของเขา
จุดเด่นของพระพุทธรูปที่หลวงพระบางนี้จะมีพระปางขอฝน
ซึ่ง น่าจะเป็นเอกลักษณ์หนึ่งที่ทางหลวงพระบางดำรงเอาไว้
ซึ่งประเทศไทยจะไม่มีปางขอฝนมีแต่ปางเปิดโลกคือแหงนออกมาอย่างนี้
โดยเฉพาะหน้าต่าง มันจะเหมือนยองปราสาทขอมทั้งหลายที่ใช้หน้าต่างเป็นลูกกรง
ลาวมีปางเปิดโลก มาแล้วและลักษณะวัดนี่เห็นว่าเหมือนบ่แล้วแม่นบ่เจ้าก็บ่แล้วแท้ๆสร้างบ่แล้วเพราะว่าสร้างบ่ทันแล้วก็เจ้าวิสุณราชก็เสียชีวิตลงไปก่อนนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าว่าเพิ่นทำพิธีทางศาสนาสำคัญอื่นๆของหลวงพระบางก็จะมาจัดอยู่ที่วัดวิสุณราชแห่งนี้โดยเฉพาะสมโภชพระบอหรือว่าจัดงานพิธีห่อข้าวสลาก ไทยเรียก อ่าอ่าอ่านั่นแหละลาวเอิ้นห่อข้าวสลากนั่นเองนะคะก็จะมาจัดอยู่ที่วัดแห่งนี้หลังจากนั้นเมียของเจ้าวิสุณราชก็คือพันปีเสียงเนาะกระทรงโปรดสร้างพระธาตุนี้ขึ้นมาสร้างพระธาตุนี้ขึ้นมารูปลักษณะก็คือคล้ายๆภาษาไทยคนว่าแตงโมตัดครึ่งอ่าแต่ลาวเอิ้นว่าพระธาตุหมากโม ถ้าสะสมหลายร้อยปีจะกลายเป็นหินได้ ไม้ประดู่ค่ะเป็นไม้ประดู่นะคะ สีนั่นก็คือมาจากสีธรรมชาติก็คือสีของเปลือกส้ม ลาวเอิ้นว่าสีน้ำเกี้ยง สีน้ำเกี้ยงก็คือสีจากเปลือกส้มนั่นเอง ไม้ประดู่ค่ะ ไม้ประดู่ อาบจากอันนี้จะเป็นเพื่อนจะเป็นคนค้นพบจะเป็นนี้นี่โมเป็นหายค่ะนี่เป็นภูเขาค่ะ ค้นพบอยู่ในเมืองหลวงพระบางในเมืองไว้อยู่นี่แล้วนี้จะเป็นรูปทรงของนกหัสดีลิง นกหัสดีลิงนี่ซึ่งไทยจะเอิ้นว่านกหงสา ลาวจะเอิ้นนกหัสดีลิงเป็นนกที่ว่านำดวงวิญญาณของเจ้าชีวิตของลาวทุกพระองค์ขึ้นสู่สวงสวรรค์เรียกว่าลูกมะหวดนั่นเองนะคะ ลูกมะหวด เพราะว่าความเชื่อถือสมัยก่อนเชื่อถือกันว่าตอนศาสนาพุทธยังบ่ทันมาพระพุทธรูปอยู่บน
ผมกำลังอยู่ในสิมหรืออุโบสถของวัด
ถ้า ถ้าเราส่งตรงนี้เลยนะก็จะโดนสาป
วิชุนราชครับหรือที่รู้จักกันดีในนามของวัดวิชุน
ลา
ซึ่งก่อสร้างในสมัยของพระเจ้าวิชุนราชครับที่ครองอาณาจักรล้านช้าง
ยังใช้อยู่ แม่นแล้วพระพระสงฆ์
เมื่อประมาณราวหกร้อยปีที่แล้วครับ
พระพระอาจารย์ใหญ่
ตรงนี้เป็นหน้าต่างของพระอุโบสถหรือสิมครับ ก็มีลักษณะที่
แม่นแล้วแล้วเขาก็มาหับน้ำมนต์
คล้ายๆว่ามีความเชื่อมโยงมาจากศิลปกรรมที่เราพบที่ นครวัดที่นครธมครับที่เมืองพระนคร ว่า หน้าต่างครับหน้าต่างของปราสาทหินของขอมของเขมรในยุคนั้นครับหน้าต่างเป็นลักษณะเป็นรูปมหวดแต่ทำด้วยหินกลึงแต่ที่นี่คล้ายๆทำด้วยปูนครับผม แต่เข้าใจว่าที่นี่อุโบสถหลังนี้เคยถูกเผาทำลายไปครั้งหนึ่ง เมื่อครั้งที่ห่อห่อธงแดงครับบุกเข้ามาปล้นเมืองหลวงพระบาง เมื่อราวสักประมาณห้าสิบกว่าห้าสิบปีมาแล้วครับได้ทำลายอุโบสถหลังนี้ไป แล้วก็ได้มีการบูรณะขึ้นมาใหม่ก็ยังคงลักษณะของ ลูกมหวดที่เป็นเอามาใช้เป็นองค์ประกอบหลักของหน้าต่างนะครับ ตรงนี้ชี้ให้เห็นว่า ศิลปะครับ จากนครวัดจากนครธมครับเมื่อกว่า หนึ่งพัน ปีที่แล้วก็ได้ถูกถ่ายทอดมาอยู่ที่หลวงพระบางครับ